ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Car Mastar แหล่งรวมรีวิวเชิงลึกข่าวสารล่าสุด และข้อมูลเชิงเทคนิคเกี่ยวกับเทคโนโลยียานยนต์และอากาศยานล้ำสมัย วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับอนาคตของการบินทางทหารกับรีวิวสุดพิเศษของเครื่องบินรบล่องหนรุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก หรือที่หลายคนเรียกว่า Black Stealth Fighter Jet ซึ่งกำลังได้รับความสนใจอย่างมากในวงการป้องกันประเทศและการบินเนื่องจากเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยการออกแบบสุดล้ำและความสามารถในการล่องหนขั้นสูงเครื่องบินรบล่องหนรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้เป็นการก้าวกระโดดครั้งสำคัญของเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ ห้า และ หก ด้วยดีไซน์เฉียบคมและรูปทรงมุมแหลมที่ออกแบบมาเพื่อหลบหลีกเรดาร์ ตัวเครื่องผลิตจากวัสดุคอมโพสิตที่ช่วยลดน้ำหนักและดูดซับคลื่นเรดาร์ได้ดี รูปทรงที่กลืนกับลำตัวและปีกที่เรียบเนียนไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มความล่องหนเท่านั้นแต่ยังช่วยให้เครื่องบินมีสมรรถนะทางอากาศที่ยอดเยี่ยมอีกด้วย จากภายนอกจะเห็นได้ชัดว่านี่คือเครื่องบินรบแห่งอนาคตที่ถูกสร้างขึ้นจริงไม่ใช่แค่ในภาพยนตร์ไซไฟเครื่องยนต์ของเครื่องบินรุ่นนี้คาดว่าจะใช้เทคโนโลยี Adaptive Cycle Engine รุ่นใหม่ล่าสุด ซึ่งสามารถปรับการไหลของอากาศเพื่อเพิ่มสมรรถนะสูงสุดในการรบและประหยัดพลังงานระหว่างการลาดตระเวนได้ความเร็วของเครื่องสามารถทะลุแมคสองทำให้สามารถเข้าถึงและถอนตัวจากพื้นที่ปฏิบัติการได้อย่างรวดเร็ว ทั้งยังมีรัศมีการบินไกลโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศบ่อยครั้งหนึ่งในจุดเด่นที่น่าจับตามองของเครื่องบินรุ่นนี้คือระบบอิเล็กทรอนิกส์ภายในห้องนักบินที่ล้ำสมัยอย่างแท้จริงด้วยหน้าจอดิจิทัลเต็มรูปแบบการแสดงผลผ่านเทคโนโลยี เอ อาร์ ระบบควบคุมด้วยเสียงและแผงควบคุมแบบสัมผัสทำให้นักบินสามารถควบคุมเครื่องได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีระบบ เอ ไอ ช่วยวิเคราะห์สถานการณ์แบบเรียลไทม์ ช่วยตัดสินใจในภาวะวิกฤตเพิ่มโอกาสความสำเร็จของภารกิจและความปลอดภัยของนักบินในส่วนของอาวุธ เครื่องบินลำนี้สามารถติดตั้งขีปนาวุธพิสัยไกลอาวุธนำวิถีความแม่นยำสูงและในอนาคตอาจรวมถึงอาวุธพลังงาน อาวุธทั้งหมดจะถูกเก็บไว้ในช่องเก็บภายในตัวเครื่องเพื่อรักษาความสามารถในการล่องหน ขณะที่ระบบเปิดปิดช่องอาวุธจะทำงานอย่างรวดเร็วเพื่อลดโอกาสในการถูกตรวจจับเครื่องบินยังรองรับการรบในรูปแบบเครือข่าย Network Centric Warfare ซึ่งสามารถสื่อสารกับดาวเทียมสถานีภาคพื้นและเครื่องบินลำอื่นได้แบบเรียลไทม์ช่วยให้สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวกรอง การวางแผนโจมตีและการประสานงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังมีเซ็นเซอร์ล้ำสมัยเช่นระบบอินฟราเรดและเรดาร์ความละเอียดสูง ที่ช่วยให้สามารถตรวจจับเป้าหมายในส